สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยาค่ะ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่งนะคะหกโมงเย็นแล้วนะ ทุกคนค่ะ ได้ที่พักแล้วค่ะ คืนนี้เราจะพักที่อยุธยานะคะ แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็ พรุ่งนี้เราก็จะทัวร์ไหว้พระแล้วก็เที่ยวในอยุธยาหนึ่งวันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ตอนเย็นอากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคน นู่นคุณลุงของเราอยู่ตรงนู้นนะคะ พอดีเราเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยอ่า พอมีเวลาก็เลยเดินมาตรงนี้ก่อนนะคะ พาชมบรรยากาศยามเย็นของตัวใจกลางเมืองอยุธยาเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้คาดว่าจะเป็นวัดมหาธาตุนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นด้านหลัง เป็นด้านหลังนะคะ ทุกคน ด้านหน้าจะอยู่โซนฝั่งนู้นฝั่งไฟแดงฝั่งนู้นนะคะ พามาชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ
ไปเจอโรงแรมที่นี่ฉัน ไม่กล้าเข้าเลย
ไม่รู้เหมือนกัน ซื้อตั๋วเข้าชมนะคะ คนไทยสิบบาทนะคะ ทุกคนผู้ใหญ่นะคะ เด็กเข้าฟรีนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็เลยเข้ามาตอนเย็นก่อนที่จะ กลับไปกินข้าวเย็นนะคะ ทุกคน ขอดูตั๋วหน่อยครับ ว้าว โอเค
โอ้นี่จะตั๋วเลย โอ้นี่มีแต่ตั๋วเลย
พาชมไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ อีกยี่สิบนาทีก็จะหนึ่งทุ่มนะคะ นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่นะคะทุกคน มีสาวๆก็แต่งชุดไทยมานะคะ ถ่ายรูปนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ทุกท่านคะ วัดมหาธาตุแห่งนี้ ตั้งอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ใกล้กับวัดราชบูรณะค่ะทุกท่าน และยังเคยเป็นพระอารามหลวง ซึ่งสร้างในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งค่ะ ในสมัยนั้น วัดมหาธาตุถือเป็นวัดศูนย์กลางของเมืองเลยค่ะทุกท่าน เพราะมักจะมีการจัดพิธีต่างๆที่วัดนี้ค่ะ จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วัดแห่งนี้ถูกทำลายจนเหลือเพียงซากปรักหักพัง และถูกทิ้งร้างไว้นานนับร้อยปีค่ะทุกท่าน เรามารับชมความสวยงามที่ยังหลงเหลืออยู่กันนะคะ
อ่ะยืนจุดนี้ <coughs> ยืนโมโม นี่ยืนนี่ ถึงที่นางแบบแล้ว
บอกได้คำเดียวว่ายิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ นี่ขนาดผ่านไปไม่รู้กี่พันปีแล้วนะคะทุกคน เราเข้ามาด้านในคือเราสัมผัสได้เลยว่า แบบนึกจินตนาการภาพว่าสมัยที่รุ่งเรืองอาจจะสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ สำหรับวันแรกนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะหนึ่งวัดนะคะ พาชมบรรยากาศของวัดมหาธาตุนะคะ ที่อยุธยานะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเราจะเข้าที่พักแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทานข้าวอาบน้ำพักผ่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไปเที่ยวต่อนะคะ ตรงนี้เป็นรูปแบบสันนิษฐานของวัดมหาธาตุนะคะ สันนิษฐานว่าเมื่อสมัยก่อนจะมี ความสมบูรณ์ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เช้านี้ที่อยุธยาค่ะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ ทีแรกเราว่าจะมาที่วัดราชบูรณะก่อนพอดีเขาเปิดแปดโมงนะ ตอนนี้ยังไม่แปดโมงนะอีกยี่สิบนาที เราก็เลย ข้ามฝั่งมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อนดีกว่า นี่นะคะทุกคน กำลังจัดโต๊ะเลย แต่ว่าเสร็จพร้อมทานแล้วล่ะ ถามถามแม่ค้าละ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แม่พลอยนะคะ ไก่มะระนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดราชบูรณะเลยนะทุกคน นะคะ ทุกคน อันนี้วัดราชบูรณะนะ แต่ว่ายังไม่เปิดเปิดแปดโมงค่ะ พอดีเลยกินก๋วยเตี๋ยวไก่เสร็จแล้วก็ไปเที่ยววัดต่อได้เลยนะคะ ไปทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวไก่กัน ทานนะ ชามใหญ่มากทุกคนดูเลย
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมโอ้ลุงบอกไม่ต้องปรุงเลยทุกคน ชามใหญ่มาก มีผักด้วย
มะระยังไม่ได้หั่น
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อไหมอยากได้อยู่นะ นี่มีผักด้วยนะทุกคน อืม ไม่ต้องปรุงจริงด้วย แต่ว่าเราขอใส่พริกหน่อย เพราะเราคนชอบกินเผ็ด แต่ว่ารสชาติอื่นได้หมดครบ อืม ใส่พริกซะหน่อย โอ้อร่อยอ่ะ อ๋อไม่ผิดหวังที่แวะมา นี่ใส่นี้ด้วยนะทุกคน ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง โอ้ แม่พลอยไก่มะระทุกคน หน้าวัดราชบูรณะนะ ขอกินก่อนนะทุกคนนะ อร่อยอร่อย อืม ว้าว กินก๋วยเตี๋ยวไก่เสร็จแล้วค่ะทุกคน เราก็เดินข้ามฝั่งมานะคะ มาที่วัดราชบูรณะต่อนะคะ ทุกคนไปเราเข้าไปเที่ยววัดกันค่ะทุกคนค่ะ คุณลุงรอเราอยู่แล้ว ข้ามฝั่งมาก่อนแล้วค่ะ ค่ะทุกคน
เดี๋ยวมันแย่งกันถ่าย
อืมทุกคนไปเข้าไปดูกันนะคะ ทุกคน วัดนี้เป็นวัดที่ใหญ่มากเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็สวยมากด้วย นี่ขนาดแบบว่าผ่านมาตั้ง ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีแล้วนะคะ ทุกคน
วัดราชบูรณะ ตั้งอยู่ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะทุกท่าน ติดกับวัดมหาธาตุบริเวณทิศตะวันออก ห่างจากพระราชวังโบราณเพียงเล็กน้อย จัดเป็นอีกหนึ่งวัดที่ใหญ่และมีความเก่าแก่มากที่สุด เรามารับชมความสวยงามของวัดราชบูรณะกันค่ะทุกท่าน
ถ้าดูพระประธานที่ว่า พระประธานโดนทำลาย
ตอนนี้เราออกมาจากวัดราชบูรณะแล้วนะคะกำลังจะเดินกลับไปที่พักเพื่อจะไปเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็ จะไปเอารถ เช้าๆนักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะนะคะเดินสบายแล้วก็ ไม่ร้อนมาก แต่ก็มีเหงื่ออยู่นะคะเพราะมันอบอ้าวเนาะ ตามอากาศบ้านเรานั่นแหละ
แล้วอยากออกกำลังกายแต่เช้า
อ่า นี่เป็นสี่แยกใหญ่เลยนะคะเนี่ย ชื่อสี่แยกอะไรไม่รู้เนาะเรามองไม่เห็นป้ายเลย
แย่ อ่ะ
เพราะด้านหน้าของเราก็คือวัดมหาธาตุนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะที่เราเดินออกมาก็คือตรงนี้นะคะเป็นวัดราชบูรณะนะคะทุกคน ตรงนี้ค่ะ เมื่อคืนเราพักที่นี่กันนะคะทุกคน เดอะปาร์คอยุธยารีสอร์ทแอนด์สปานะคะ และที่พักก็เหมาะสมกับราคานะคะ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะคะหรือว่าตามเพจได้เลยนะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศภายในนะคะ เราพักอยู่ห้องริมนู้นนะคะ ห้องศูนย์แปดนะคะทุกคน เป็นห้องสุดท้ายของคืนเมื่อคืนด้วยซ้ำนะคะ เราเข้ามาก็คือ เหลือห้องเดียวแล้วนะคะ โซนด้านหน้าโซนนู้นเป็นโซน ทานอาหารเช้านะคะ อันนี้เป็นห้องที่เราใช้ใช้แล้วนะทุกคน <laughs> นอนแล้วเมื่อคืนนี้นะ เป็นห้องสุดท้ายนะ แต่ว่าเป็นห้องที่สำหรับสาม สาม สามที่นะคะ ทุกคน คือนอนพักได้สามคนนะคะ แต่เราเข้าพักแค่สองคนนะคะ ก็จะมีเตียง เตียงเล็กหนึ่งเตียง แล้วก็เตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะคะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ กว้างอยู่นะคะ ทุกคน ก็มีแอร์ มีตู้เย็นนะคะ มีโทรทัศน์ให้นะคะ มีทีวีให้ดูนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามปกตินะคะ ทุกคน ราคาก็ ติดต่อกับทางเจ้าของได้เลยนะคะ ทุกคนนะ ทางรีสอร์ทได้เลยค่ะ เพราะราคาแต่ละช่วงอาจจะไม่ อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับห้องพักนะคะ มีช้างเดินมาหน้าที่พักเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหน้าพระเมรุนะคะ ทุกคน เรามาไหว้พระกันค่ะ มา
วัดหน้าพระเมรุ เป็นวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ได้ถูกพม่าทำลาย และยังคงปรากฏสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากที่สุดในจังหวัดอยุธยาค่ะทุกท่าน พระอุโบสถมีความยาว ห้าสิบ เมตร กว้าง สิบหก เมตร เป็นแบบอยุธยาตอนต้น ซึ่งมีเสาอยู่ภายใน ตั้งอยู่ริมคลองสระบัว ด้านทิศเหนือของคูเมืองค่ะทุกท่าน เรามารับชมความสวยงามภายในโบสถ์ของวัดหน้าพระเมรุกันค่ะ
ภายในพระอุโบสถวัดหน้าพระเมรุค่ะทุกท่าน งดงามมากๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พะเนียดคล้องช้างนะคะทุกคน หลังจากที่ออกมาจากวัดหน้าพระเมรุนะคะ
พะเนียดคล้องช้างคือ สถานที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการคล้องช้างป่า เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในราชการทั้งในยามปกติและยามสงครามค่ะทุกท่าน
อืม
พะเนียดคล้องช้าง ตั้งอยู่ที่บ้านพะเนียด ตำบลสวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อ๋อ
ไหน มัน มัน โอ้มันไปหมดเลยอ่ะ
อุ้ย <laughs> ม้วนทีเดียวเลย อ๋อ ตรงนั้นไม่ได้ เขาไม่ให้ คุณคุณขาเขาไม่ให้ตรงนั้น อืม เขาให้ให้สองตัวนี้ แกก็ไม่ฟัง
ไปดูฝั่งนี้
มีลูกช้างแฝดด้วยนะคะ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ
ของง่าย
น้องช้างคู่แฝดนะคะทุกคน น้องช้างคู่แฝดน่ารักค่ะ อยู่กับคุณแม่นะคะ กำลังซนเลยค่ะ นี่กำลังซนเลย น่ารักมาก ตอนนี้เรามาอีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคน วังช้างอยุธยาแลพะเนียดนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นสำหรับบริการนักท่องเที่ยวแล้วก็เดินชมเมืองนะคะ มานั่งชมช้างย้อนแสงหน่อยนะคะทุกคน ย้อนแสงเลยค่ะ เห็นน้องช้างชัดกันไหมเนี่ย อ่า น้องช้างมาเลยรออาหารนะคะ อืม
นั่งช้างก็ถามเท่าไหร่
ต้องถามเจ้าหน้าที่ด้านในไหม ตอนนี้เรา
ก็เลยไปนิดนึงก็วัดมหาธาตุมองเห็นเจดีย์นู่นครับวัดมหาธาตุ
อ๋อค่ะ อ้อมไปก็มันอยู่ในบริเวณเดียวกันเนาะ
ครับ
อ้อมไปก็จะเป็น
ไอ้นี่ วัดมหาธาตุกับวัดไอ้มงคลบพิตรมันอยู่ติดกันครับลุง
อ๋อ อยู่ติดกัน
อันนี้อันนี้วัดพระรามครับ
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังนั่ง นั่งน้องพังพังลาตีนะคะ ทุกคน ไปที่วัดพระรามนะคะ
ระยะยาวไปนู่นครับหน้าวัดไปหน้าวัดแล้วก็เดินคลิป
อ๋อไปด้านหน้าวัดแล้วก็พากลับมาใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ค่ะทุกคน
อันนี้เราเดินระยะสั้น
ค่ะ โอ้พ่อถ่ายรูปดิ สวยจังเลยอ่ะ
ไปเถอะ
เอ๊ะเจดีย์นี้ อ๋อ วัดพระราม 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 ค่ะ อันนี้น้องพังก็หยุดพักให้เราถ่ายรูปนะคะ เจดีย์วัดพระราม
ไปไป ไป เหนื่อยไหม
ไปต่อเลยค่ะ <laughs> ด้านหน้าของเราที่เห็นสีขาวก็คือศาลหลักเมืองนะคะทุกคน
อันนี้ก็ศาลหลักเมือง
ค่ะศาลหลักเมือง
วังช้างอยุธยาตั้งอยู่ใกล้กับศาลหลักเมืองค่ะทุกท่าน เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ มีค่าบริการขี่ช้างชมเมือง เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปค่ะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเที่ยวหนึ่งวันอยุธยาของแอดลุงป้า แฟมิลี่ค่ะ หากท่านชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ